It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นเพื่อนที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick A Card กันแบบเร็วๆนะคะ Pick A Card ในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่าแฟนในอนาคตของคุณมีอะไรอยากจะบอกนะคะไม่ว่าคุณจะเจอเขาแล้วหรือยังหรือว่ายังไม่ได้เจอนะคะ ใครก็ได้สามารถดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าแฟนในอนาคตของคุณเนี่ยอยากจะบอกอะไรคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ วันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองตรงหน้ากับทุกคนเลือกนะคะ คือกองที่ 1 2 3 นะคะ But before we get started ค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะคะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยค่ะ So as I told you before นะคะ อย่างที่ควีนบอกไปค่ะ วันนี้เนี่ยเรามากันในหัวข้อก็คือแฟนในอนาคตเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ จะเป็นข้อความรักหรือเปล่า หรือว่าบ่นที่ปล่อยให้เขารอคุณนานเกินไปนะคะ เราก็ต้องมาดูกันนะคะ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้บอกว่าใครจะเป็นแฟนในอนาคตของคุณ แต่ควีนคิดว่าคุณน่าจะรู้อยู่เต็มอกอยู่ในใจนะคะ ว่าอาจจะเป็นเขาคนนั้นหรือเปล่านะคะ และใช่ค่ะวันนี้เรามีไพ่อยู่ 3 กองตรงหน้าให้กับทุกคนเลือกนะคะ คุณสามารถกด pause ได้ถ้าเวลาไม่พอค่ะ และคลิปนี้เนี่ยจะถูกนำไปตัดเป็นสั้นๆประมาณ 1 นาทีด้วยนะคะ ไม่เกิน 1 นาที ทุกคนสามารถรอดูได้นะคะ สั้นกระชับฉับไวค่ะ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยก็อาจจะไปแบบ quick ๆเร็วๆนะคะ และเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะคะ คุณสามารถ skip ข้ามไปยังกองนั้นๆได้นะคะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักเนี่ยได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ I do appreciate a lot นะคะ so ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้ควีนค่ะ ควีนก็จะรู้สึก appreciate มากๆนะคะนะ So if you are ready ค่ะ let's get started ค่ะ
Just wanna feel the light, part of the laughter. Do you like what you see? Oh God. Uh-huh. Would it make you happier if I told You I was wrong. Well, I know how I feel, but I hold my tongue, hold my tongue, hold my tongue.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะนี่คือการอ่านของคุณค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า แฟนในอนาคตของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ Four of Wands แล้วก็ The Lover นะคะมีค่ะมีหลายเรื่องที่อยากจะบอกมากๆเลยนะคะแต่เรื่องหลักๆที่เขาอยากจะบอกก็คือเขามองว่าเราสองคนเป็นคู่กันนะคะและเป็นคู่แท้กันในอดีตชาติก็เจอกันแล้วในชาติภพที่ผ่านมาก่อนอดีตชาตินั้นก็ได้เจอกันอีกนะคะเราสองคนไม่มีทางตัดกันขาดค่ะและเราจะตามหากันจนเจอค่ะเขาอยากจะบอกคุณว่าเราสองคนเนี่ยมีจิตวิญญาณร่วมกันมานะคะและเขาก็บอกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาและเขาคือเนื้อคู่ของคุณ เราสองคนต่างเป็นโซเมทของกันและกันและเราจะไม่มีทางแยกจากกันแน่นอน เขารักคุณมากๆนะคะแฟนในอนาคตเนี่ยมั่นใจมากว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะต้องได้เจอกันและต้องได้ลงเอยกันค่ะและสำหรับบางคนนะคะอาจจะอยู่กับคนที่เป็นแฟนในอนาคตอยู่แล้วนะคะอยู่เป็นแฟนในอนาคตอยู่แล้วค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณคิดไว้นะคะและเขาก็อยากจะบอกว่าเขาอยากจะเป็นแฟนกับคุณใจจะขาดอยู่แล้วนะรอคอยคุณมานานแสนนานค่ะอยากที่จะรีบๆแต่งงานมีลูกค่ะเดี๋ยวพอได้คบกันเนี่ยอาจจะแบบคบกันแค่เดือนเดียวแล้วก็แต่งงานเลยก็ได้คือไม่ไหวแล้วตอนนี้อยากแต่งงานมากคือคุยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในหัวเขาเนี่ยคิดเรื่องของการแต่งงานนะคะแต่เขาหมกมุ่นเรื่องของการแต่งงานนะคะดูชุดเจ้าสาวเพื่อคุณนะคะหรือว่าดูชุดเจ้าบ่าวเพื่อตัวเองนะคะรวมไปทั้ง เสร็จแล้วจะไปฮันนีมูนที่ไหนดีนะอยากไปปารีสจังเลยเขาจะอยากไปปารีสเหมือนฉันไหม อยากจะขอคุณแต่งงานที่หอไอเฟลโรแมนติกที่สุดในโลกแล้วอยากให้มันเกิดขึ้นจังเลยค่ะ Oh my god ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะและแฟนในอนาคตของคุณเนี่ยได้เตรียมแผนเรื่องของการแต่งงานกับคุณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแฟนยังไม่ได้เป็นเลยค่ะในตอนนี้แต่ตอนนี้คิดไปไกลถึงแต่งงานแล้วนะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยค่ะโอ้และเขาก็อยากจะบอกว่า เขารอให้คุณเข้ามาหาแต่ถ้าคุณยังไม่เข้ามาหาเดี๋ยวเขาจะตามหาคุณเองนะคะแต่ในกรณีที่คุณรู้อยู่แล้วว่าแฟนในอนาคตของคุณจะต้องเป็นใครเนี่ยค่ะเขาก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยว ผมจะมารับคุณแล้วก็จะยื่นแหวนให้คุณนะคะแล้วก็จะแต่งงานกันค่ะเราจะมีอนาคตที่ดีร่วมกันเพราะเราสองคนต่างเป็นคู่รักกันมาจากในอดีตชาตินะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อความรักเพิ่มเติมนะคะที่ Queen Channel พลังงานได้นะคะและใช่ค่ะนี่เป็นข้อความรักแบบ General Reading นะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่าแฟนในอนาคตของคุณเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะเป็นการส่วนตัวค่ะหลังไมค์มาหารือกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ This one คือ If I am really honest with myself I desire no one else but you.
ถ้าให้ฉันซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้าให้ผมซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆ I desire desire แปลว่าปรารถนา ผมปรารถนา no one else but you ไม่ได้ปรารถนาใครเลยนอกจากคุณค่ะ ผมไม่ได้ปรารถนาใครเลยนอกจากคุณ ถ้าผมซื่อสัตย์กับตัวเอง ผมไม่ได้ปรารถนาใครเลยนอกจากคุณวาวซ่าโรแมนติกมากดูแบบเจอคนคลั่งรักหนึ่งค่ะ เจอคนคลั่งรักหนึ่งอัตรานะคะนะ this one นะคะก็คือ another one ค่ะ When souls electrically connect via the heart, time and space do not hindering communication. เมื่อจิตวิญญาณของเราสองคนนะคะส่งคลื่นความถี่และเชื่อมโยงกันด้วยหัวใจ เวลาและ space จักรวาล space อวกาศ เวลาและอวกาศ จะไม่สามารถซ่อนไม่ให้เราพูดคุยกันได้ค่ะหนุ่มเดาอีกแล้วนะคะ เจอคนคลั่งรักอีกหนึ่งค่ะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่า เขาอยากจะบอกว่าเราพูดคุยกันด้วยหัวใจค่ะ ต่อให้เราไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือต่อให้ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เจอกัน แต่ว่าเราคุยกันด้วยหัวใจ ไม่มีอะไรมาห้ามไม่ให้เราได้คุยกันเพราะเราสื่อสารกันด้วยหัวใจนะคะน่ารักที่สุดเลยค่ะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะควีนอยากให้คุณนึกถึงคนของคุณไว้ ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอยู่ในหัวนะคะว่าคุณได้เจอแฟนในอนาคตแล้วหรือยังหรือว่าคนคนนี้เนี่ยใช่แฟนในอนาคตของคุณไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ 1 หรือคำถามที่ 2 เดี๋ยวควีนจะสับไพ่ให้แบบสดๆนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงค่ะ เริ่มค่ะ
Someone you're after, couldn't help it. I just wanna feel the light, part of the laughter. Do you like what you see? Oh God. Uh-huh. Would it make you happier if I told you I
Laugh about it นะคะ หัวเราะให้กับมันสิ หัวเราะให้กับมัน หัวเราะให้กับมันเนี่ย ตีความได้หลากหลายรูปแบบมาก ต้องการไพ่นางฟ้า ไพ่ Angel มาขยายความให้ควีน this one เดี๋ยวสำหรับนี้นะคะ ขอการขยายความค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ Follow me.
She whispered to me in a dream last night, sticking by your side, I got you. But I'll be fine if my dreams don't last, 'cause there's
Choose a new direction นะคะ เลือกอีกทางหนึ่งนะคะ คุณคิดว่าคุณอาจจะได้เจอกับคนที่เป็นแฟนในอนาคตแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ หรือว่าในอนาคตเนี่ยแฟนในอนาคตที่แท้จริง ตัวจริงจะโผล่มาเขาอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวของคุณก็เป็นได้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้คนที่คุณนึกถึงอยู่เป็นแฟนในอนาคตนะคะ มันอาจจะมี new direction ที่ทำให้เขาเป็นแฟนของคุณในอนาคตก็ได้นะคะ คนของคุณค่ะ แต่ที่แน่ๆคือรู้สึกว่าคุณได้เจอกับคนที่เป็นแฟนในอนาคตแล้ว แต่ว่า บางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พัฒนาไปเลยอย่างรวดเร็วนะคะนะ และถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ว่าใครกันนะที่เป็นแฟนในอนาคตของคุณนะคะ และเขาจะได้เป็นแฟนในอนาคตของคุณไหมนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all later next clip video ค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คนของคุณแฟนในอนาคตของคุณเนี่ยเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ คุณรู้สึกค่อนข้างแรงนะคะ ว่าแฟนในอนาคตของคุณอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดไว้ หรือว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอเขา หรือในตอนนี้คุณและเขาอาจจะได้เจอกันแล้ว แต่ว่าแค่เจอกันบนโซเชียลมีเดีย คือได้คุยกันบนโซเชียล ตัวไกล ใจห่างไหมอันนี้ไม่แน่ใจ คือมันดูมีความแบบ distance เกิดขึ้นตรงจุดนี้นะคะ ถามว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณแฟนในอนาคต จริงๆ คนนี้เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่รักหมดใจนะคะ ไม่ค่อยมีคำพูดอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ ถนัดเป็นสายรับฟังมากกว่า แล้วก็จมอยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ แฟนในอนาคตคนนี้น่าจะเป็นคนที่ introvert ค่ะ เพราะงั้นนะคะ ถ้าถามว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมแฟนในอนาคต เขาไม่มีอะไรที่อยากจะบอกคุณค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะบอกอะไร เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะต้องพูด ถ้าจะต้องแบบง้างปากเขาให้พูดนะพูดมาสิพูดมาจะเก็บงำอยู่ทำไมควีนก็คงจะง้างปากเขาออกมา แล้วก็บอกว่า ถึงตอนนี้เขาจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แล้วเขาก็ have no idea ว่าเราจะเจอกันทางไหน หรือ have no idea ว่า เราจะได้เจอกันจริง ๆ ใช่ไหม หรือ have no idea ว่า เขาคู่ควรกับความรักใช่ไหมวะ ฉันจะมีแฟนในอนาคตใช่ไหม แต่ถ้ามันจะต้องมีแฟนจริงๆอะนะเขาก็อยากจะบอกแฟนในอนาคตของเขาก็คือคุณนะคะว่า ปล่อยให้โชคชะตานำพาเองดีกว่า เดี๋ยวรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเหมือนกับกองที่หนึ่งค่ะ ก็ แต่นั่นเป็นเพราะว่าเขาคงไม่ใช่สายพูดและมันไม่มีอะไรที่จะพูด ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเป็นคนที่ เชื่อในโชคชะตา ถ้าเขาอยากจะพูดจริงๆ ถ้าเขาต้องพูดและควีนต้องง้างปากเขาให้พูด ควีนก็จะได้รับคำตอบที่ออกมาว่า ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาครับผม แต่เมื่อโชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกันแล้ว เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนแน่นอน จริงๆก็แอบรออยู่นะ ถึงจะไม่รู้ว่าจะต้องรอไปจนถึงเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่คุณจะมา เมื่อไหร่คุณจะสนใจเขา หรือว่าเมื่อไหร่เขาจะมีแฟน เมื่อไหร่เขาจะเจอคุณ แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าถ้าคุณเป็นโชคชะตาของเขาเนี่ย คุณและเขาจะต้องได้พูดคุยกัน และได้เป็นแฟนกันในที่สุด เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องนั่งรอไปถึงเมื่อไหร่ไง บางทีเขาก็ รู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่เป็นโสดดีกว่าไหม แต่ พอมีความคิดนี้แวบมาในหัวนะคะ มันก็จะมีบางอย่างที่ดึงให้เขากลับไปคิดว่า เขากำลังรอคอยคนที่เป็นโชคชะตา ซึ่งนั่นก็คือคุณ เพราะงั้นเนี่ย เขาจะพยายามไม่ give up ในความสัมพันธ์ ในการรอคอยคุณนะคะ แล้วก็ในการที่จะเป็นแฟนกับคุณค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักดีนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่โรแมนติกเหมือนคนที่เลือกกองที่หนึ่งแต่ควีนคิดว่านั่นแหละคือ nature ของเขา nature ของเขาก็คือการที่เป็นคนไม่พูดอะไร รับฟังอย่างเดียว แล้วก็ บางทีอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดิ้นรนอะไรด้วยซ้ำมามีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาจัดสรรไปควีนเจอคนแบบนี้บ่อยนะคะ ลูกดวงของควีนหลายคนก็เป็นแบบนี้ค่ะ แบบเดี๋ยวมันก็มาไม่เป็นไรแฟนไม่รีบ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา และเมื่อเป็นเรื่องของโชคชะตา โชคชะตาก็จัดสรรให้เขาได้เจอกับแฟนในอนาคตของเขาจริงๆนะคะ เพราะงั้นค่ะ เขาดูไม่รีบร้อนด้วยนะ ถึงบางครั้งจะมีความแบบ ฉันต้องรอ อ๋อ ต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะรอก็รอรอก็ได้ แล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ แต่เขาก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้เจอแฟนในอนาคตของเขาก็คือคุณนะคะ แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กันค่ะ แต่ในกรณีที่ คุณคิดว่า คุณรู้แล้วว่าแฟนในอนาคตของคุณคือใครนะคะคุณพูดเผื่อไว้นะคุณควีนพูดเผื่อไว้เผื่อคุณจะเอาไปฟังนะคะ ถ้าคุณจะไม่ฟังคุณก็ข้ามไปดูอย่างอื่น ที่ควีนจะนำเสนอต่อนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้เป็นคนในโชคชะตาของคุณจะเป็นแฟนในอนาคตของคุณ คุณแค่รอดูว่า เขาจะยังมีบทบาทในชีวิตของคุณต่อไปอีกนานแค่ไหน นะคะ คือสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอก คุณกับคนของคุณอาจจะเจอกันผ่านโซเชียลมีเดียคุยกันบน Instagram เป็นหลัก หรือ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม อยากจะบอกว่า ถ้าเขาเป็นโชคชะตาของคุณ คุณและเขาจะต้องมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันนะคะ นั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกค่ะ ทีนี้นะคะควีนจะชวนทุกคนมาดู energy ที่ Queen Channel ได้เกี่ยวกับคนของคุณแฟนของคุณในอนาคตนะคะ ที่เขาอยากจะบอกค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าที่จริงแล้วแฟนในอนาคตเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ หรือว่าใครจะเป็นแฟนคุณในอนาคตค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนเป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ This one นะคะก็คือ Know that we have met before and that we will meet again. I will find my way back to you in the next life and every life after that นะคะ รู้ว่าเราสองคนเคยเจอกันมาก่อนควีน assume ว่าเป็นชาติที่ผ่านมานะคะ และเราก็จะเจอกันอีกนะคะ แปลว่าในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เจอกับเขา หรืออาจจะเคยเจอแล้ว แล้วก็ตอนนี้ห่างกันไป กับแฟนในอนาคต แต่ในที่สุดแล้วแต่คนนี้นะคะ จะหาหนทางที่จะกลับมาหาคุณในชาติภพถัดไปค่ะ เฮ้ยไม่ได้นะ คุณจะต้องไปแฟนกันในชาตินี้ภพนี้สิมาพูดอย่างนี้ได้ไง และทุกๆชาตินะจะตามหาคุณให้เจอค่ะพูดง่ายๆก็คือ เขาน่าจะเป็นคนที่คุณยังไม่เคยเจอมาก่อนแหละหรืออาจจะเป็นคนที่ คุณไม่เคยเจอมาก่อนควีนรู้สึกว่าไม่ใช่คนที่คุณคุยอยู่แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปบางเดี๋ยวควีนมีไพ่พิเศษให้เปิดให้คุณโดยเฉพาะนะคะควีนอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่า เขารู้สึกว่า คุณและเขาเนี่ย เคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาติหรือในอดีตที่ผ่านมา และรู้ว่าใน อนาคตเนี่ยเขาจะต้องหาวิธีมาเจอคุณ แต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกค่ะว่าจะหายังไงก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไปก่อนนะคะ ไม่ว่ายังไง ถ้าคุณคือโชคชะตาของเขาค่ะ เดี๋ยวในที่สุด เดี๋ยวโชคชะตาจะช่วยให้เขาและช่วยให้คุณเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ แบบนี้ดูน่ารักดีนะคะ This one ค่ะก็คือ nothing ever happens by chance. The universe always had a plan of bringing us and this love together no matter the circumstance นะคะ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้น แบบเรื่องบังเอิญนะ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแบบบังเอิญครับผม จักรวาลเนี่ยจะหาหนทางจะมี plan เพื่อทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ย ได้มาเจอกันให้ความรักครั้งนี้เนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันได้สมหวัง ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงค่ะ เพราะงั้นเป็นไปได้ว่า ถ้าในตอนนี้คุณยัง have no idea ว่าเป็นใครนะคะ หรือคุณคิดอยู่แล้วว่าอาจจะต้องเป็นคนนี้ คือไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวจักรวาลจะนำพาให้คุณและเขาได้มารักกัน แล้วก็เจอกันเพียงแต่ว่าตาคนของคุณแฟนในอนาคตเนี่ยยังคิดไม่ออกยัง have no idea ว่ามันจะได้คบกันได้ยังไงนะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ อย่างที่ควีนบอกไปค่ะ ควีนจะมีคำถามพิเศษให้กับทุกคนนะคะ โดยคำถามแรกนะคะ ที่ควีนจะเปิดให้ทุกคน2คำถามนี่แหละ คือมันอาจจะเป็นคำถามแบบนี้ก็คือ ใช่คนของคุณหรือเปล่าที่เป็นแฟนในอนาคต หรือคุณอาจจะถามว่า แล้วคุณได้เจอคนในอนาคตแล้วหรือยังนะคะควีนก็จะเปิดไพ่ให้โดยจะใช้ไพ่เซตนี้ก่อนนะคะ และถ้าไพ่เซตนี้ไม่เคลียร์ค่ะควีนก็จะใช้น้องแองเจิลมาตอบคุณนะคะ เอาละค่ะควีนจะสับไพ่แล้วนะคะ คุณจะตั้งคำถามก็กด pause ก่อนก็ได้ค่ะ แต่ควีนสับไพ่เลยดีกว่า
I got you. But I'll be fine if my dreams don't last, 'cause this too shall pass, it's so true. Miss you the most, pretend that I don't. I just gotta hold my tongue till I get there. Would it make you happier if I told you I was wrong? Well, I know how I feel, but I hold my tongue.
No แปลว่าไม่ แต่เดี๋ยวจะขอ clarify ก่อน
Feel like I could scream, but I hold my tongue, hold my tongue, I hold my tongue.
Helpful people ค่ะ There is something better. No แปลว่าไม่ แปลว่าคุณยังไม่เจอคนที่จะเป็นแฟนในอนาคต หรือคนของคุณอาจจะยังไม่ได้มี potential ที่จะเป็นแฟนของคุณในอนาคต แต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนหรือว่าบุคคลที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรืออะไรที่คุณนับถือค่ะ เพื่อให้คุณได้พบกับแฟนในอนาคตนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณยังดึงดันที่จะให้คนของคุณในกรณีที่คุณมีคนในใจ ให้คนของคุณเนี่ยเป็นแฟนในอนาคตคุณ อาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น เพื่อให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ อีกนัยยะหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ควีนรู้สึกค่อนข้างแรงก็คือ สาเหตุที่มันไม่เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่ดีกว่ารอคอยคุณอยู่นะคะ นั่นคือคำตอบค่ะ คุณอาจจะไม่พอใจกับคำตอบก็ได้ คุณมีสิทธิ์ควีนไม่ห้ามนะคะ แต่อย่างที่ควีนบอก don't take too seriously อย่าคิดมากกับคำทำนายบน YouTube นะ ถ้าคุณได้รับคำทำนายที่เป็นการส่วนตัวจากควีนค่อยว่ากันนะคะ เพราะงั้นแนะนำให้หลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ อันนั้นเนี่ยคือมั่นใจเลยว่า เป็นของคุณแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแฟนในอนาคตเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ Four of Chalices and the Temperance ค่ะ โอ้ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าแฟนในอนาคตเนี่ยอยากจะบอกว่า อดทนรอคุณรอเป็นแฟนกับคุณมานานแสนนานนานมากแล้วเนี่ยรอเท่าไหร่ก็ไม่ได้เจอคุณสักทีหนึ่งหรือว่ารอเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยสักทีหนึ่งนะรอจนงอนไปหมดแล้วเนี่ยมีคนเข้ามาในชีวิตมากมาย เข้ามาหาเขานะคะเข้ามาหาเยอะแยะมาก สวยเซ็กซี่หุ่นดี รวยร้อยล้าน แต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้คนเหล่านั้นเพราะรู้สึกว่ามันไม่ touch คนที่รู้สึก touch ก็คือคนที่เขารู้สึกเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณด้วย ก็คือเหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังรอคอยใครสักคนอยู่ และคนคนนั้นคือคุณ และเขาก็จะรอต่อไป แล้วก็จะเทคนที่เข้ามาต่อไป เพราะว่าเขาเลือกคุณและเขารู้สึกว่ามันต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึง energy ของ twin flame relationship แล้วมันอยู่ในช่วง separation มันอยู่ในช่วงห่างกันนะคะ มันก็เลยทำให้ ยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักทีหนึ่งยังไม่ได้ reunion กันคู่กันสักทีหนึ่งแล้วอีตา divine masculine ของคุณ <laughs> อีตาคนของคุณเนี่ยอีตาเนี่ยนะ ก็แบบ นั่งเซ็งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ จักรวาลส่งคนมาให้อีกแล้วเหรอ แต่ไม่ใช่ทวินเฟลมฉันไม่เอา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 ลาก่อนไม่เอา จะต้องปรับตัวต้องอดทน balance ตัวเองพยายามปรับความคิดของตัวเองพยายามคิดบวกอยู่ตอนนี้ คิดบวก คิดบวกให้ได้คุณมาเป็นแฟนนะคะ รอจนเซ็งไปหมดแล้วว่ารอจนเซ็งแต่ไม่ท้อนะ รู้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ของการรอคอยจะต้อง worth to wait อยู่แล้ว จะต้องคู่ควรและคุ้มค่าแน่นอน เพราะงั้นเนี่ยก็จะรอคุณต่อไปค่ะ แต่อยากจะบอกคุณแบบนี้นะคะว่ารีบๆมาหาเขาหน่อยก็ดีนะ รีบๆมาเป็นแฟนกันสักทีหนึ่งเนี่ย อยากที่จะ แต่งงานหรือว่าอยากที่จะร่วมบ้านชายคาเดียวกันแล้ว อยากที่จะทำอะไรพิเศษร่วมกันแล้วอะ รีบๆมานะ อย่าปล่อยให้รอนานไปกว่านี้เลย แต่ถ้าจะต้องปล่อยให้ฉันรอนานขนาดนี้ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวฉันก็จะรอแหละ เพราะว่าฉันรู้ว่า connection ที่พิเศษเนี่ย มันจะต้องเป็นกับคุณเท่านั้น เพราะงั้นคุณรีบจัดการตัวเอง รีบตามหาผมให้เจอ รีบทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราได้คู่กันนะคะ Twin Flame Relationship แน่นอนเลยเนี่ย ถ้าหากว่าคุณมีคำถามอยู่ในใจนะคะว่า อ้าวแล้วไม่ใช่คนที่ฉันคุยอยู่ด้วยหรอ ที่จะเป็นแฟนในอนาคต มันก็จะเป็นอีกนัยยะหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าคุณสงสัย มันอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยก็ได้ก็คือเหมือนเขาก็รู้สึกว่า อยากที่จะเป็นแฟนกับคุณ หมายถึงแฟนในอนาคต ก็อยากที่จะเป็นแฟนกับคุณ แต่ว่าบางอย่างบอกกับเขาว่ายังไม่ถึงเวลาให้เราปรับตัวกัน แล้วก็ให้อดทน แล้วก็เรียนรู้กันและกันไปก่อน มันแค่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นยังไม่ใช่ right timing อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยว Queen Channel พลังงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่า Queen Channel พลังงานอะไรได้บ้าง เขามีอะไรอยากจะบอกคุณค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เป็นการส่วนตัวค่ะ Queen แนะนำให้หลังไมค์มาหารือมาพูดคุยกับ Queen เป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ So มาดูกันเลยค่ะ This one นะคะก็คือ Our connection is divinely timed. I will be with you when the time is right. This is why you need to be patient and wait for me. บอกตัวเองหรือเปล่า <laughs> บอกตัวเองหรือเปล่าหมายถึงว่าหล่อนนะบอกตัวเองหรือเปล่าว่าที่แฟนในอนาคตของคนที่เลือกกองที่3เนี่ย เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ค่ะว่า connection ของเราสองคนเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเวลาล้วนๆเลยสาเหตุที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักทีนึง มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ right time นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเวลาที่มันใช่ เวลาที่มันเหมาะสม เวลาที่มันถูกต้องระหว่างคุณและเขา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณจะต้องอดทนและรอเขา เช่นเดียวกับที่เขาอดทนและรอคุณและเขาก็อยากที่จะรีบๆให้คุณแบบจัดการตัวเองให้มันจะได้ถึง time สักทีหนึ่งถึงเวลาสักทีหนึ่งเราจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ และ this one นะคะก็คือ Separation is an illusion. Everything connects through energy. We are connected and share a bond for one another whether we are in direct contact or not นะคะ เป็นไปได้ค่อนข้างชัดค่ะว่านี่น่าจะเป็น twin flame relationship จริงๆนะคะ และตอนนี้คุณและเขาอาจจะอยู่ห่างกันไกล หรือว่าคุณและเขาอาจจะยังไม่เคยคุยกันมาก่อน หรือคุณและเขาอยู่ในช่วงที่ เคยคุยกันและตอนนี้ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมนะคะ เขาอยากจะบอกว่าทุกๆอย่างเชื่อมโยงกันด้วยพลังงาน energy และเราสองคนเนี่ยก็แชร์ bond แชร์ความผูกพันกัน แชร์พันธะผูกพันกัน ไม่ว่าเราจะได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมาแบบ in person or texting อาจจะคุยกันแบบ message หรือไม่ได้คุย phone call หรือว่าไม่ได้คุย แต่เรากำลังสื่อสารกันอยู่ด้วยหัวใจนะคะ คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกค่ะ น่ารักจังเลยนะคะนะ ที่นี้ก่อนจากกันค่ะ เราจะมาเปิดไพ่ yes no นะคะเผื่อคุณมีคำถามในใจว่าใช่คนของคุณไหมที่จะเป็นแฟนในอนาคต หรือว่าคุณได้เจอกับคนในอนาคตแล้วหรือยังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำถาม1หรือคำถาม2คุณคิดได้นะคะ และควีนจะสับไพ่ค่ะ คุณสามารถกด pause เพื่อตั้งคำถามได้ แต่ควีนจะสับเลยค่ะ
Last night, sticking by your side, I got you. But I'll be fine if my dreams don't last, 'cause this too shall pass, it's so true. Miss you the most, pretend that I don't. I just gotta hold my tongue till I get there. Would it make you happier if I told you I was wrong?
Take charge นะคะ take charge ค่ะ And this one ก็คือ yes but then for this นะคะ คุณอาจจะต้องการ energy เพื่อขยายความเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ
Feel like I could scream, but I hold my tongue, hold my tongue, I hold my tongue.
มาอีกแล้ว there is something better ขอขยาย Yes ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ และก็คุณได้เจอกับคนคนนี้แล้ว หรือคุณได้รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นใครนะคะ energy เป็นแนวนี้ค่ะ Yes เดี๋ยวมันจะมีบางอย่างที่ดีขึ้นที่เข้ามา ใช่ แต่ว่าอย่าไปบังคับมัน แล้วก็ตอนนี้กลับมารับผิดชอบ take charge ดูแลตัวเองให้ดี take care ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วทุกอย่างเมื่อเป็น right time เมื่อมันถึงเวลาเนี่ย มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้เป็นการส่วนตัวนะคะ อยากเช็คดวงส่วนตัวค่ะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next video ค่ะ Bye.